สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับมาเจอกันในช่วงวันอาทิตย์ที่ 28 ธันวาคม 2568 นะครับ ในช่วงที่ผมกำลังบันทึกรายการอยู่ประมาณบ่าย 3 โมงนะโหตอนนี้ข่าวออกมาไม่ค่อยเป็นเวลาเท่าไหร่เพราะว่าอะไรเพราะมันมีเรื่องอัปเดตนะครับที่น่าสนใจอยากจะมาเล่าสู่กันฟังนั่นเองนะ อ่ะหลังจากที่มีการ เซ็นปฏิญญานะครับเซ็นเอกสารหยุดยิงนะครับเป็นเวลา 72 ชั่วโมงเพื่อดูใจของเขมรนั้นนะครับปรากฏว่าก็มีเรื่องแปลกๆพอสมควรนะ วันนี้ที่เราจะเอามาคุยกันก็คือเรื่องของเครื่องบินจากเบลารุสที่น่าสงสัยเป็นอย่างมากเพราะว่าเส้นทางการบินนั้นมันดูแบบ แปลกๆยังไงชอบกลนะครับเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันในเนื้อหานะครับ ประกาศจากจังหวัดสุรินทร์นะวันที่ 28 ก็คือวันนี้เองในช่วง 8 โมงเช้าที่ผ่านมานะครับได้รับแจ้งจากฝ่ายทหารระดับสูงว่าภายหลังจากการเจรจาหยุดยิงเมื่อวันที่ 27 ที่ผ่านมาเนี่ยสถานการณ์สู้รบได้คลี่คลายแล้วก็ไม่มีการเสริมกำลังจากฝ่ายตรงข้ามแล้วนะครับจึงอนุญาตให้ประชาชนผู้อพยพนะครับทั้งที่อยู่ในศูนย์พักพิงแล้วก็บ้านญาติทยอยเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาตั้งแต่เวลาเที่ยงของวันนี้เป็นต้นไปนะครับตอนนี้ก็คงทยอยกลับกันไปแล้วนะครับทั้งนี้ขอให้พิจารณาเดินทางกลับในพื้นที่ที่มีความปลอดภัยก่อนแล้วก็ขอหากพบวัตถุนะครับต้องสงสัยอย่างเช่นพวกวัตถุระเบิดต่างๆนะครับเครื่องยิงกระสุนต่างๆเนี่ยให้แจ้งเจ้าหน้าที่ประจำหมู่บ้านโดยทันทีนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชนที่อพยพไปยังศูนย์พักพิงเนี่ยกลับคืนสู่บ้านนะครับขอให้ปลอดภัยและเป็นปกติสุขนะมาดูข่าวที่น่าสงสัยกันนะครับภาพนี้นะครับเป็นภาพนะครับที่ว่อนโซเชียลอยู่ณเวลานี้ก็คือเครื่องบินของเบลารุสนะครับที่ บินจาก ที่ที่หนึ่งนะครับมาลงที่สนามบินกรุงพนมเปญนะเดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดนะครับผมขอเอารายละเอียดจาก World Forum ข่าวต่างประเทศเนี่ยมาให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับเนื่องจากว่าเขาให้เนื้อหาค่อนข้างละเอียดมากๆนะมันเป็นเรื่องของกัมพูชาครับเครื่องบินต้องสงสัยขนอาวุธหรือเปล่านะเขาตั้งคำถามนะครับบินออกจากกัมพูชาผ่านน่านฟ้าไทยนะครับซึ่งต่างจากขาเข้าพนมเปญวานนี้เลี่ยงน่านฟ้าไทยนะ เป็นที่แปลกไหม ตอนที่เป็นขาเข้าเนี่ยตอนขาเข้าเนี่ยเลี่ยงนะครับขาเข้ากรุงพนมเปญเนี่ยเลี่ยงที่จะผ่านน่านฟ้าของไทยแต่พอตอนออกเนี่ยกลับบินผ่านไทยเฉยเลยนะครับภาพแรกที่เพื่อนๆเห็นบนหน้าจอนะเวลานี้ผมไม่สามารถขยายได้มากกว่านี้แล้วนะฮะ ภาพที่1เวลาเที่ยงของวันที่ 28 ธันวาคมสายการบินขนส่งสินค้าราดาแอร์ไลน์เที่ยวบิน RDA 2276 นะครับออกจาก KTI สนามบินเตโชนะครับ พนมเปญเวลา 6:40 น.ผ่านน่านฟ้าของไทยปลายทางสนามบิน OHS นะครับสนามบินโซฮาประเทศโอมานกำหนดลงจอดเมื่อบ่ายโมง 42 นาทีตามเวลาประเทศไทยนะเที่ยวบินนี้นะครับถูกต้องสงสัยว่าขนอาวุธหรือไม่นะครับ ขนอาวุธหรือไม่เนี่ยเครื่องบินลำนี้นะครับหลังจากที่เราได้มีการเซ็นเอกสารตกลงหยุดยิง 3-4 ชั่วโมงของวันที่ 27 เครื่องบินลงจอดที่กรุงพนมเปญต้นทางมาจากมอมบาซาเคนยาแล้วก็น่าสงสัยก็คือเลี่ยงการบินผ่านไทยนะครับคือเลี่ยงเส้นทางไม่ผ่านไทยในขณะที่เข้ากรุงพนมเปญจากข้อมูลของเครื่องบินอินยูชินนะครับ 62GR หรือว่า 262M เนี่ยในเวอร์ชันดัดแปลงเพื่อการขนส่งสินค้านะครับหมายเลขทะเบียน EW450TR ราดาแอร์ไลน์นะครับสายการบินสัญชาติเบลารุสนะครับน้ำหนักการขนส่งหรือบรรทุกประมาณ 40,000 กิโลกรัมหรือว่า 40 ตันนั่นเองนะ บทความนี้นะครับวันที่ 27 ธันวาคมเนี่ยเที่ยวบินต้องสงสัยหรือไม่เนี่ยเครื่องบินดังกล่าวนะครับซึ่งเป็นผู้ประกอบการจากเบลารุสบินจากเบลารุสมาแวะที่เคนยาสนามบินบอมบาซานะครับก่อนที่จะบินอ้อมไม่ผ่าน ประเทศไทยแล้วก็ลงจอดที่สนามบินเตโชของกัมพูชานะครับ ที่กรุงพนมเปญเป็น ในช่วงเวลา 15.20 ของวันที่ 27 ธันวาคมนะครับหลังจากมีการเซ็นสัญญาเมื่อตอนเที่ยงคือมีการหยุดยิงเมื่อตอนเที่ยงนะครับ เซ็นเอกสารเนี่ยก่อนหน้านี้แล้วนะฮะโดยหลีกเลี่ยงน่านฟ้าของไทยหลังจากมีข้อตกลงการหยุดยิงเครื่องบินนี้น่าสงสัยว่าจะขนอาวุธหรือไม่นะครับจากการค้นหาข้อมูลในโลกโซเชียลเนี่ยเครื่องบินลำนี้ทะเบียน EW450TR เนี่ยมักเกี่ยวข้องกับการขนอาวุธนะครับแล้วก็มีรายงานหลายครั้งด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการขนอาวุธนั่นเองเที่ยวบินล่าสุดบินลงจอดที่กรุงพนมเปญในวันที่ 27 นะครับธันวาคม 2568 เป็นที่น่าสงสัยว่าขนอะไรยังไม่มีรายงานอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการขนส่งของเครื่องบินลำนี้นะครับอันนี้ก็เป็นที่น่าสงสัยพอสมควรนะเพราะว่าในตอนที่ บินเข้ากรุงพนมเปญกับบินอ้อมอันนี้ภาพแรกนี้คือเป็นการบินผ่านนะครับบินผ่านไทยนะตอนออกนะแต่ตอนเข้านะครับเขามีเส้นทางนะคือทาง สายการบินทั่วโลกเนี่ยเขาจะมีเส้นทางบ่งบอกนะครับแต่ว่าตอนที่บินเข้าไปที่กรุง พนมเปญเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเขาอ้อมนะครับมหาสมุทรอินเดียไปแล้วก็ผ่านไปทางมาเลเซียนะครับ ผ่านมาเลเซียแล้วก็เข้าไปที่กรุงพนมเปญนั่นเองก็เป็นที่น่าสงสัยนะครับยังไม่มีรายงานใดๆว่าเครื่องบินลำนี้เนี่ย เป็นเครื่องบินขนอาวุธหรือไม่เพราะว่าแต่ว่าประวัติของเขาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเครื่องบินชนิดนี้เนี่ยจะมีการขนอาวุธนะครับไปยังประเทศปลายทาง หลายๆประเทศด้วยกันนะก็ว่ากันไปลึกลับมากนะครับเรื่องนี้ อีกลำหนึ่งนะครับเครื่องบินเมื่อประมาณสัก 11 โมงที่ผ่านมานี่เองนะครับก็จีนนะครับได้มีการขนส่งในส่วนของเสบียงต่างๆนะครับแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่ามีเสบียงอย่างเดียวหรือเปล่านะเครื่องบินลำนี้นะครับได้มีการ ขนส่งน่าจะเป็นพวกอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องข้าวของเครื่องใช้นะครับอะไรที่มันจำเป็นนะครับรัฐบาลจีนเนี่ยผ่านนายหวังวินปิงนะครับเอกอัครราชทูตจีนประจำกัมพูชาเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 28 ธันวาคมนะครับ ไม่รู้บ่ายหรือ 11 โมงกันแน่นะแต่ข่าวเขาออกบ่ายนะเพื่อนๆได้ให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมฉุกเฉินแก่รัฐบาลกัมพูชาเพื่อช่วยเหลือผู้ลี้ภัยในพื้นที่ชายแดนกว่า 60,000 คนที่ได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งติดอาวุธในพื้นที่ชายแดนกัมพูชาและไทยนั่นเองนะครับก็ชมภาพกันสักนิดหนึ่งว่าเขามีการขนนะครับของมาจากประเทศจีนนะครับเพื่อที่จะเอามาสนับสนุนนะครับ ช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยนะครับตามแนวชายแดนนี่โอ้โหจีนแบบดูแลเต็มที่เลยนะทำไมไม่มีจีนเอามาดูแลไทยบ้างเลยไทยแล้วก็มีอพยพนะหรือว่ารู้ว่าทางกัมพูชาเขาเสียเปรียบก็เลยเอามาให้กับทางกัมพูชาหรือว่าเขมรนะครับเพราะไทยเราก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรเรามีการช่วยเหลือหลายทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาชาดของไทยจะเป็น ในส่วนของการปกครองของไทยนะครับรัฐบาลไทยพระมหากษัตริย์ไทยนะครับโอ้โห หลากหลายเลยทีเดียวนะครับที่ให้การสนับสนุนหมายถึงว่าให้การช่วยเหลือนะครับในเรื่องของการดูแลเยียวยาผู้ที่ประสบปัญหาในเรื่องของตามแนวชายแดนนะครับนะเครื่องบินอันนึงก็ต้องสงสัยว่าขนอาวุธหรือเปล่าเครื่องบินอันนึงก็ มีการสนับสนุนในเรื่องของเสบียงนะครับแล้วก็ของข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นต่างๆมาช่วยเหลือกัมพูชานะ พี่จีนเราก็เอาจริงๆก็ไม่ยอมทอดทิ้งกัมพูชาเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่จะเอามาอัปเดตกันในช่วงเวลานี้นะครับเป็นเรื่องที่แบบ งงๆสงสัยอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่มีรายงานใดๆออกมานะเราก็ไป ยุ่งอะไรกับเขามากไม่ได้ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าความลับของกัมพูชาตอนนี้มันคืออะไรกันแน่นะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่เอามาให้ดูกันในช่วงเวลานี้นะ เอาล่ะเพื่อนๆนะครับ มีความคิดเห็นเป็นยังไงบ้างนะครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในช่องคอมเมนต์ภายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมมานำเสนอด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้แล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ